สวัสดีผู้รอดชีวิตทุกคนทุกท่าน นี่ก็อาจจะเป็นไดอารี่ที่ไม่ยาวนัก แต่นี่ก็เป็นเหตุการณ์หลังจากที่เอเลี่ยนได้บุกยึดโลก Nether Alien Covenant ก็อาจจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ ที่พวกเราได้อยู่กับครอบครัวและเพื่อน และก็เป็นเวลาสั้นๆ ที่พวกเราได้อยู่อย่างปกติ แต่ตอนนี้ทุกคนที่มาจากหลายๆบ้านต้องมารวมตัวเพื่ออยู่ในบ้านหลังเดียว ที่ซึ่งป้อมปราการสุดท้ายเอาไว้ป้องกันพวกเอเลี่ยน นี่ไม่ใช่โลกที่พวกเราได้รู้จักอีกต่อไป แต่เป็นโลกใหม่ที่โดนปกครองด้วยเหล่าเอเลี่ยนอสุรกาย ซึ่งพวกเราต้องเอาตัวรอดและจัดการกับพวกมัน ผมเคยคิดยอมแพ้และอยากจะยิงตัวตายซะจะได้จบๆ แต่ในเมื่อผมยังรู้ว่ายังมีที่อื่นที่ปลอดภัยและคอยส่งกำลังสนับสนุนมาให้เราอยู่เสมอ ผมก็เริ่มที่จะสู้ต่อ ก่อนหน้านี้ผมเปิดร้านขายของ และพวกเอเลี่ยนนี่ก็มาพังสยับโดยไม่จ่ายเงินสักบาท แต่ยังไงก็ช่างผมไม่สนหรอกนะว่าโลกเราจะโดนพวกมันถล่มมากมายแค่ไหน เพราะผมจะไล่ล่าและฆ่ามันให้หมด และผมขอฝากถึงไอ้เด็กเวรที่วิ่งมาขโมยของผมวันนั้นด้วย ว่า
พวกเราอยากจะบอกว่า ทีหลังจ่ายกันด้วย
แต่สิ่งที่สำคัญสำหรับผมก็คือ กูจะเอาก๋วยเตี๋ยวที่ฝากซื้อให้แม่คืน
วะ แก้เองได้เลย
ก็ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับผมที่รับชมจนจบนะครับ นี่ก็จะเป็นอ่าความคิดที่คิดขึ้นมามั่วๆนะครับผมผมเองนะก็ตอนแรกก็จะทำแบบในอลี่นะครับบันทึกของนู่นนี่นั่นก็เหมือนกับ trailer หนังแหละแต่เอาไปมาก็เลยกลายเป็นอย่างที่เห็นคือไม่มีสคริปต์พากย์สดกันเลยจะมั่วๆอย่างนี้แหละครับก็เดี๋ยวคราวหน้าจะเป็นเกมอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมก็จะทำให้ดีกว่านี้ต้องเขียนสคริปต์แล้วล่ะเอออันนี้เราก็อยู่กันในช่วงอ่าตอนนี้หนัง Alien Covenant กำลังจะมานะก็เลยจะตามกระแสนิดนึงนะฮะก็เกมนี้ชื่อเกมว่า Nether นะครับผมราคาอยู่สองร้อยกว่าๆไปสับสามารถไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับผมอยากให้คนเล่นเยอะๆมากเลยเกมนี้ขอบคุณครับที่รับชม yeah.